ห้า ราศีชะตาต้องสาปโดนสาปให้รวย ห้า ราศีต่อไปนี้เหมือนถูกสาปให้มีเกณฑ์ เงินทองหลั่งไหล ความมั่งคั่งไม่ขาดมือ ต่อให้มีอุปสรรคบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็จะพลิกชีวิตไปสู่ความร่ำรวยอยู่ได้เสมอ ราศีแรกราศีมังกร คนราศีมังกรเหมือนถูกสาปให้ทำงานแล้วปัง ต่อให้เหนื่อยต่อให้หนัก แต่เงินทองก็ไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลย ความขยันบวกกับวาสนาทำให้เป็นราศีที่หาเงินเก่ง เก็บเงินเป็น และสุดท้ายก็รวยจริง สองราศีเมษ ดวงชะตาเหมือนมีไฟเผาผลาญให้พุ่งไปข้างหน้าเสมอ ยิ่งล้มยิ่งรุกแรงทำอะไรก็มักเจอช่องทางใหม่ๆ ที่นำเงินเข้ามา ถือเป็นราศีที่ถูกสาปให้เจอโอกาสรวยอยู่เรื่อยๆ สามราศีสิงห์ ราศีแห่งผู้นำและความสง่างาม จะเดินไปไหน ก็มีแต่คนคอยสนับสนุนเปรียบเหมือนถูกสาปให้มีเสน่ห์เงินทองทำให้มีรายได้มาหลายช่องทาง ไม่ว่าจะทำธุรกิจ การงานหรือโชคลาภสี่ราศีพิจิกขึ้นชื่อว่าเป็นราศีที่มีพลังลึกลับ เหมือนถูกสาปให้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เจอปัญหาเท่าไหร่ก็กลับทำให้หาเงินเก่งขึ้น ยิ่งชีวิตเจอโจทย์ยาก ก็ยิ่งทำให้รวยมากขึ้น และ ห้า ราศีธนู คนราศีธนูเป็นนักเสี่ยงโชคโดยธรรมชาติ เหมือนโชคชะตาเหมือนโดนสาปให้เจอเงินง่าย ๆ แบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการเดินทาง หรือโอกาสจากต่างถิ่นทำให้มีรายได้เข้ามาแบบปังๆค่ะ